สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบแปดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดผู้หญิงสายเติมตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นน้องแตงแดดครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้า นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมอาหมวยครับและก็แว่นตาสีขาวและก็ตาอัศนีครับและก็จะเป็นสักทองและก็กางเกงอภิล่าป่าโตครับและก็รองเท้าสีน้ำเงินนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็สำหรับท่า skin ปืนครับวันนี้ครับพี่ก็เอาไปครบเลยนะครับทุกคนจะเป็น เอ เค มังกรครับ และก็ท่าสกาและก็ เอ็ม พี สี่สิบ ครับและก็ลูกซองมังกรและก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับและก็ปิดท้ายด้วยท่า ยู เอ็ม พี นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบแปดคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็ตรงนี้ครับเขายืนแอคกันอยู่นะครับผมขอแอคบ้างละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวๆท่า ยู เอ็ม พี ไปครับจัดไปตึงๆเลยนะครับทุกคนบึมบัมซัมเบ้ไปครับและก็ครับตามด้วยท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับจัดไปตึงๆเลยนะครับทุกคนน้องแตงแดดครับตัวตึงโนหนึ่งผมบอกเลยและก็ครับตามด้วยลูกซองมังกรครับผมจัดไปเฟี้ยวๆและก็ด้านหลังครับดูทรงเขาจะตึงกันมากเลยครับทุกคนดูดิอย่างแจ่มครับผมดูดิโอ้โห เอ เค มังกรก็มาครับเรากดตามไปครับจัดไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่เกินบอกเลยระดับน้องแตงแดดโนหนึ่งครับผมตัวตึงอยู่แล้วครับและก็ครับท่าสกาไปหนึ่งดอก แจ่มแจ่มครับผม เฟี้ยวเกินและก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งที ตึงจัดครับผมบอกเลยน้องแตงแดดผมตึงจัด เฟี้ยวจังวะทุกคนดูดิด้านหลังครับอย่างตึงอ่ะดูดิเขายืนแอคกันอ่ะเรียงกันเลยครับทุกคนเฟี้ยวเกินมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ครับถ่ายร่างกายไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มครับผมและก็ครับตามด้วยท่า ยู เอ็ม พี ไป เฟี้ยวเกินบึมบัมซัมเบ้ไปทุกคน ตึงจัดผมบอกเลยและก็เมื่อกี้ครับฝั่งนู้นเขาพิมพ์มาว่ารอดูผมปักธงอะไรกันครับเนี่ยเกินไปและก็ครับลูกซองมังกรไปหนึ่งที แจ่มโบ๊ะผมบอกเลยและก็ครับตามด้วยอีโมจิหัวใจไป น้องเขาบอกว่าให้ถ่ายแรงเหรออาจจัดไปเฟี้ยวๆ แรงแกนไปดิน้องทำดาแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ทำดาจัดไปครับผมเฟี้ยวๆทุกคนส่งไปเลยแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนอีกทีนึงนี่หล่อเท่ซะไม่มีอะผมบอกเลยแล้วก็ครับปักธงไปบึ้มบัมซัมเบ้ครับผมแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปอีกทีนึงดูทรงน้องเขาชอบนะครับแล้วก็ครับฝั่งนู้นครับขำกันใหญ่เลยครับทุกคนดูดิโอ้โหเกินไปนะครับทุกคนแหม่ขำเฉยแล้วก็ครับปักธงไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องยี่สิบเอ็ดคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็ห้องนี้ครับมีแต่สาวบึมบัมซัมเบ้นะครับดูดิอย่างแจ่มครับผมขอแอคหน่อยละกันนะครับกด เอ เค มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนั่นเน่เทจัดครับทุกคนและก็ตรงนู้นครับมีสาวตึงๆครับแอคตามผมด้วยครับกดท่าสกาไปหนึ่งทีกดตามปะเอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวอย่างตึงและก็ครับตามด้วย เอ็ม พี สี่สิบ ครับจัดไปเฟี้ยวๆเชดเคเอาว่ะตอนนี้ครับมีการประชันท่ากันด้วยครับทุกคนและก็ครับลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆ ตึงเกินตอนนี้ครับน้องสาวครับวิ่งมาหาผมแล้วครับดูชื่อหน่อยชื่ออะไรเนี่ย บุญฟ้ารับงานเชดเคเอาว่ะรับงานซะด้วยนะครับทุกคนและก็ครับท่า เอ็ก เอ็ม แปด ไปหนึ่งที ปาดหน้าไปนี่นะครับผมโอ้โหตึงเกินเอาเดี๋ยวทุกคนเขาว่าผมเหมือนสวยเฉยอะไรอ่ะเดี๋ยวและก็ครับถามก่อนครับอะไร จัดไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเกินไปเขามาว่าผมเฉยเลยอ่ะเกินไปและก็ครับ ยู เอ็ม พี ไปหนึ่งดอกสกอยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเขาด่าผมสกอยเฉยครับทุกคนและก็ครับพิมพ์ไปครับ ไม่ดูตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวเกินไปครับทุกคนแล้วคือด่าผมเฉย อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะสกอยข้างทางอุ๊ย แสบนะแสบนะและก็ครับพิมพ์ไปครับ ขาดความอบอุ่นเหรอจัดไปครับทุกคนเดี๋ยวแล้วคือโดนสาวด่าเฉยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยผมงงนะทุกคนงงจริงผมบอกเลยตอนแรกก็นึกว่าจะแอคดีๆที่ไหนได้เดินมาด่าผมเฉยดูดิอะไรสกอยข้างทางเดี๋ยว อะไรเนี่ยเกินไป เกินบอกเลยว่าโคตรเกินแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับว่าตัวเอง จริงๆฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีแจมแจมครับผมแล้วก็ครับปักธงไปอีกทีหนึ่งมึงอ่ะอีสกอยพุ่นหน้าเดี๋ยวดูดิเกินไป เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว เวอร์เกินไปป้าผู้สาวเนี่ย แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอก โอ้โหเกินผมบอกเลยเกินเบอร์ผู้สาวคนนี้เกินเบอร์แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ เธอไงสกอยจัดไปครับผมแจ่มแจ่มครับทุกคนโอ้โหขอสวนหน่อยละกันนะครับตึงมากมั้งสกอยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยบักปลอมนี่แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ ขอหน่อยละกันนะครับทุกคนขอจริงๆนะครับ อี พี นี้ไม่ไหวผมบอกเลยเหลืออดเหลืออดจริงๆเกินผมบอกเลยเกินไปผู้สาว มึงอ่ะโอ้โหเดี๋ยวสวนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมีสวนว่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับทำไมขยะจังคะจัดไปครับผม แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มนี่รัวๆไปแล้วก็ปักธงไปนี่แล้วก็ครับถามก่อนมีไหมมีไหม มีไหมครับ แล้วก็ครับส่งไปเลยแล้วก็ครับเอเคมังกรไป ดูดิทุกคนเขาว่าผมสกอยรัวเลยอ่ะเดี๋ยวอะไรก็สกอยสองคำก็สกอยเกินไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ ไว้ขยะไม่มีฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมแล้วก็ครับปักธงไปรัวๆปึ้มแล้วก็ไปรัวๆไปรัวๆไปจัดไปทุกคนรัวๆไปโอ้โหแล้วก็ครับ ยู เอ็ม พี ไปเอาเดี๋ยวทุกคนเขาออกหนีผมเฉยอะไรอ่ะคืออะไรก่อนเดี๋ยวเฮ้ยส่วนแค่นี้ทำรับไม่ได้เฉยถึงกับออกหนีครับทุกคนและคือด่าผมครับหนึ่งคำก็สกอยสองคำก็สกอยเกินไปทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับเจอ Toxic Gaming เฉยครับทุกคนและคือเป็นผู้สาวด้วยนะครับเกินเบอร์ผมบอกเลยไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบแปดคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคนและก็ห้องนี้ครับพ่อหนุ่มสุดหล่อเยอะมากครับขอแอคหน่อยละกันนะครับทุกคนกดท่า ยู เอ็ม พี ไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆตึงเกินบอกเลยน้องแตงแดดครับผมแตงแดดโนหนึ่งครับและก็ครับท่า เอ เค ไปครับจัดไปหนึ่งทีตึงๆนะครับทุกคนนั่นแน่เอาว่ะตอนนี้ครับมีสุดหล่อคนนึงครับมาให้หัวใจผมด้วยครับทุกคนลองแกล้งถามดิเอาเราเป็นเมียไหมจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆและก็ครับตามด้วยท่าสกาครับผมจัดไปตึงๆครับทุกคนหล่อๆเท่ๆเลยนะครับและก็ครับตามด้วย เอ็ม พี สี่สิบ ครับจัดไป เฟี้ยวเกินและคือเขาไม่ตอบผมครับทุกคนโอ้โหสุดหล่อเขาไม่ตอบผมอ่ะน้อยใจว่ะและก็ครับกดอีโมจิหัวใจไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆและก็ครับตามด้วยท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับจัดไปตึงๆครับผมหนีปาดหน้าเขาเลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมงั้นขอมุดสุดหล่อหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปนั่นแน่เอาว่ะคิมิโนโตะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm.
และก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ไปครับผมจัดไปหนึ่งทีตึงๆโอ้โหธรรมดาที่ไหนบอกเลยน้องแตงแดดตัวตึงโนหนึ่งและก็ครับกดท่าตามเขาไปหนึ่งทีแจ่มๆครับผมโยโยโยเข้าให้ครับทุกคน และก็ครับตามด้วย เอ เค มังกรครับจัดไปอีกทีหนึ่งเอาดิธรรมดาของจริงบอกเลยและก็ครับพิมพ์ไปครับรักนายนะครับจัดไปครับผมแถมครับให้ด้วยนะครับทุกคนและก็ครับท่าสกาไปหนึ่งทีเอาไม่วิ่งเหรอโอ้โหตกใจนึกว่าจะวิ่งและก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งดอกตึงๆครับทุกคน และก็ลองแกล้งถามที่ เราตึงไหมนายจัดไปครับผมตึงๆเลยครับทุกคนโอ้โหดูดิเขาแอคจัดเลยครับทุกคนครับแต่ว่าผมแอคมากกว่านะครับทุกคนดูทรงเขาด่าผมแน่นอนในใจนะในใจนะครับทุกคนและก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ไปหนึ่งที ทำไมผมตึงจังวะทุกคนโอ้โหเกินไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบหกคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนขอแอคหน่อยละกันนะครับกด เอ เค มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆและก็ครับตามด้วยท่าสกาครับผมจัดไปตึงๆเลยนะครับทุกคนน้องแตงแดดโนหนึ่งอยู่แล้วครับและก็ครับตามด้วย เอ็ม พี สี่สิบ ครับจัดไปกดเรียงท่าไปเลยนะครับทุกคนและก็ครับตามด้วยลูกซองมังกรครับผมตึงๆเลยนะครับเอาว่ะน้องสาวคนนี้ครับมากดท่าใส่ผมด้วยครับทุกคนน้องน่ารักนะครับน้องชื่อปาห้าเหรอใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนและก็ครับท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆปาดหน้าน้องไปเลยจัดไปทุกคนตึงเกินแล้วก็กดอีโมจิหัวใจไปครับให้น้องไปหนึ่งทีนั่นแน่น้องแจ่มนะครับทุกคนและก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ครับผมตึงๆเลยนะครับ ตึงจังวะทุกคนดูดิโอ้โหน้องแตงแดดตึงเกิน อี พี นี้โอ้โหตึงจัดครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่ง สอง สาม
バットメイドイ。
และก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มครับผมและก็ท่า ยู เอ็ม พี ไปจัดไปทุกคนตึงๆเลยนะครับและก็ครับกดอีโมจิหัวใจให้น้องๆไปครับจัดไปหนึ่งดอกและก็ย่อๆกับน้องหน่อยจัดไปแจ่มแจ่มครับผมตอนนี้ครับน้องๆเริ่มมาย่อกับผมแล้วนะครับทุกคนเอาว่ะย่อยับเลยครับทุกคนจังหวะนี้ย่อยับย่อยับและก็ครับถ่ายแรงแกนไปนี่แจ่มเกินโอ้โหตึงโบ๊ะและก็ปักธงไปแกล้งพิมพ์ไปดิเอาเราเป็นเมียไหมจัดไปครับผมและก็ปักธงไปรัวๆน้องบอกว่าขอถ่ายรูปได้ไหมได้ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่ตรงนี้เลยมาเอามาเอาจัดไปเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งสองนิ้วโป้งเอาไปเลยแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกนี่ปื้มเขาให้เอาไปเลยครับผมหนึ่งธงนะครับทุกคนจัดไปโอ้โห หล่อเท่เกินบอกเลยจังหวะนี้ และก็ครับแอคยับบอกเลยแอคยับจังหวะนี้เอาน้องบอกว่าไม่ถ่ายละเอาอะไรอะอุตส่าห์มาปักให้โอ้โหไอท็อปน้อยใจ อะไรกันครับเนี่ยแล้วก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ไปหนึ่งดอกแจ่มๆครับผมตึงจัดครับทุกคนนั่นเน่น้องแตงแดดตึงสุดแล้วผมบอกเลยแล้วก็ครับปักธงไปเปิ้มเขาให้ครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบหกคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับเขาจะแดนกันทั้งห้องเลยนะครับทุกคนดูดิอย่างแจ่มครับผมกดตามหน่อยละกันนะครับอ้าวกดไม่ทันครับและก็ครับเราแอคเองก็ได้ครับทุกคนจัดไปท่า ยู เอ็ม พี ไปครับผมบึมบัมซัมเบ้ไปครับตึงจัดบอกเลยและก็ครับตอนนี้ครับมีน้องคนนึงครับมาหาผมด้วยลองแกล้งพิมพ์ไปดิเอาเราเป็นเมียไหมจัดไปครับผมและก็ครับตามด้วยท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับจัดไปตึงๆเลยนะครับทุกคนเฟี้ยวเกินและก็ครับท่าลูกซองมังกรไปหนึ่งทีแจ่มๆครับผมและก็ครับพิมพ์ไปใหม่ครับเอาเราเป็นเมียไหมจัดไปครับทุกคนไม่รู้ว่าจะมีใครเอาไหมนะครับและก็ครับท่าสกาไปหนึ่งทีตึงๆเลยนะครับทุกคนนั่นแน่หล่อเท่เกินปักธงเลยดีกว่าครับผมจัดไปบึมบัมซัมเบ้ไปครับผมตึงจัดบอกเลยและก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีเฟี้ยวเกินแล้วก็มีน้องบอกว่าพี่ท็อปเปล่าใช่แล้วครับผมใช่แล้วแล้วก็ครับกดอีโมจิอันนี้ไปหนึ่งทีแจ่มๆครับกดใหม่ครับผมตามเขาไปอ้าว เขาไม่กดให้เฉยอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็ครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งดอกตึงๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็กดตามไปอีกทีนึงครับผมเขาจะยกเลิกปะไม่ยกเหรอใช่ไหมยกเปล่าไม่ยกครับทุกคนนั่นแน่เอาว่ะเฮ้ยน่ารักว่ะน่ารักว่ะแล้วก็ครับตามด้วย เอ็ม พี สี่สิบ ไปตึงๆนี่โอ้โหเฟี้ยวจัดดูดิห้องนี้ครับเขาแดนกันอย่างเดียวเลยครับทุกคนแล้วก็ปักธงไปบึมบัมซัมเบ้ไปครับผมตึงจังวะเฮ้ยทำไมตึงแบบนี้อะท็อปโอ้โหตึงแบบนี้นี่ไม่มีใครเทียบแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ท่าสกาไปอีกทีนึง แล้วก็พิมพ์ไปดิเอาเราเป็นเมียไหมจัดไปครับผมเอาว่ะตอนนี้ครับมีผู้บ่าวคนหนึ่งครับวิ่งมาหาผมด้วยแล้วก็น้องบอกว่าพี่ท็อปโอ้โหน้องจำได้เฉยแล้วก็ไอเคมังกรไปตึงๆโอ้โหเฟี้ยวจังวะทำไมน้องแตงแดดมันตึงจังวะดูดิเขาปาดคอผมด้วยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยนึกว่ามีใจที่ไหนได้มีท่าปาดคอโอ้ไอท็อปเศร้านะครับทุกคนแล้วก็ท่า เอ็ม พี สี่สิบ ไปอีกทีหนึ่งทุกคนมันตึงจังวะเฮ้ยตึงจริงนะทุกคน อี พี เนี่ยดูดิโอ้โหโคตรเท่บอกเลยโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็สำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว